แอฟทักษอรถึงกับยิ้มแห้ง น้องปีใหม่เผยเรื่องจริงสุดลับในการบ้านส่งครู เป็นคู่แม่ลูกที่น่ารักมากสำหรับแอฟทักษอรกับน้องปีใหม่ ลูกสาวคนสวย โดยที่ผ่านมาแฟนๆจะได้เห็นน้องปีใหม่ทำกิจกรรมมากมาย ทั้งเต้น เล่นละคร ทำกิจกรรมท้าแดด หรือแม้แต่การวาดรูป ฝีมือก็ไม่เป็นสองรองใคร โดยล่าสุดแม่แอฟก็ได้โพสต์ภาพการบ้านของน้องปีใหม่ ที่วาดรูปส่งคุณครู เป็นการบ้านที่มีหัวข้อว่า แม่สอนฉันว่า โดยน้องปีใหม่ก็ได้วาดภาพประกอบ พร้อมกับเขียนข้อความไปว่า เป็นเด็กดี ไม่นอนดึก พูดมีหางเสียง แม่ชอบสีม่วง และแม่ชอบดูซีรีส์เกาหลี ซึ่งประโยคที่ว่าแม่ชอบดูซีรีส์เกาหลีนั้น น้องปีใหม่เขียนตัวโตๆ งานนี้ทำเอาแม่แอฟถึงกับใส่อีโมจิเป็นรูปเขิน และยิ้มแห้งกันเลยทีเดียว ก็ต้องบอกว่าอันนี้คือเรื่องจริงที่ปฏิเสธไม่ได้ ก็อย่างที่รู้กันว่าสาวแอฟคือ the fan number one ของโอปป้าหนุ่มสุดฮอตอย่างกงยูนั่นเอง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ